สวัสดีกันนะครับ วันนี้เรามาต่อกันใน part ที่แล้วนะครับ ผมแบ่งเป็น2 part นะครับ อันนี้เป็น part ที่2โอเค เราไปเล่นกันต่อเลยนะ ต่อจาก part ที่แล้ว โอเคไปเลย part ที่2ผมจะทำสั้นๆนะครับเพราะไม่มีเวลานะฮะ ก็ขออภัยนะ จะมาเล่นด่าน ไหนดี ด่านนี้กัน ด่านนี้ หรือว่าด่านไหนดีคนมันน้อยนะ นะแบบคนนี้นะ นี่ผมจะมาเล่นแบบใหม่ อันนี้มันแบบมินิเกมนะ ผมจะมาเล่นแบบเป็นมินิเกมให้ดู อ๋อนี่แล้วกัน พอเท่า อันนี้มินิเกมผมไม่ค่อยเก่งนะขออภัยนะ มันเล่นยากจริงนะแบบมินิเกมนะฮะ แต่ก็เจอห้องกับดักนู่นนี่นั่นนะ ขออภัยนะ รอกันหน่อยนะอีก15 วินาทีเกมจะเริ่มนะฮะ ขออภัยที่มาให้รอนะ โอเค ว่าถึงมาเราจะไม่มีของจะมีแต่มีดนะ ก็ให้เราฟันกล่องเอาเก็บของเอานะฮะ Let's go โอเคได้ปืนไฟมาแล้วก็รีบวิ่งนะ มันจะมาไล่ตืบเรานะ ให้เราเข้าประตูไปเรื่อยๆ มีทางด้วยนี่นะ เห็นไหมมันจะเห็นมีแบบมีแมลงนะ เฮ้ยสัตว์ เฮ้ยเท่ตกใจหมดแล้วโอเคฆ่าแม่ง เฮ้ยปืนหล่นปืนหล่นนะฮะ เฮ้ยมันยังเก็บอยู่นี่นะ เฮ้ยเราก็โดนเลยโอ้โหปืนนี้โหด เหลือคนเดียวนะ ถ้าเราเข้าคนเดียวได้เราก็จะวินนะ ไปทางนี้แล้วกันประตูม่วงไม่มีน้ำเงินนะ ท่านจะน้ำเงินเชื่อมสีม่วง มีกล่อง เคได้สไนมา อยู่ไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้นะเหลือผมคนเดียวหรือเปล่า หรือว่ามีผู้เล่นอีกคนก็ไม่ทราบนะ ได้เสียงใครสักตัว โอ้เสียงเพลง ไม่ใช่ห้องเมื่อกี้นี่นะ อุ้ยกล่อง โอ้โห ปั๊มกล่องอยู่สบายเลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่นะ น่าจะเหลือผมคนเดียวหรือเปล่า ในเกมไม่จบ ไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อเหลือคนเดียว หนึ่งคนไปไหนนะ เจอคนเดียว สวัสดีเพื่อนเราขอที่หนึ่งเถอะ เรียบร้อยนะเราวิ่งเย่ชนะแล้ว เย่ winner อย่างที่บอกเราจะเปลี่ยนด่านไปเรื่อยๆนะ โอเค อันนี้ผมอัดไม่นานจริงฮะเดี๋ยว อัดถึง6 นาทีก็ ไว้แค่นั้นก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค เอาเล่นแบบ มาเล่นอันนี้อันเดิมนี่แหละ นี่เราจะมาเล่นด่านใหม่ ก็คือด่านนี้นะฮะโอเคไปกันเลย ด่านนี้ผมไม่เคยเล่นนะเราจะมาลองกันนะฮะ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้คนน้อยคนไม่ค่อยเล่นนะฮะ โอเคมาเริ่มเลย สวัสดีเพื่อน ระเบิดไประเบิดไป นำ ให้มันยิงหลังยิงหลัง โอเคยึดทีมยึดทีม เรียบร้อยยึดทีม โอเค เพื่อนเราไปยึดตรงเรือให้ เรียบร้อย ตกน้ำน่าจะตายนะ มันมา ตี นะ พาใคร โอเคนะฮะ น้ำกันหน่อยดีกว่า ใช้เวลาเล่นไหมเนี่ย ระเบิดเป็นพายุทอร์นาโด ก็บุกลานทีมเราน่าจะแพ้นะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพื่อ โอเคทีมเราแพ้ดื้อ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  แพ้นะคะวันนี้สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะคะ สวัสดีครับ